แกะกล่อง Starburst นี่คือกล่องที่สองของพี่เอนะคะ เนี่ยก็ลองเปลี่ยนร้านที่ซื้อนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ถ้าใครนะคะ ซื้อการ์ดโปเกมอน Starburst นะคะ ก็จะได้ของแถมนะ เป็นการ์ด promo ปิกาจูนะคะนะคะ เขาก็จะแถมแบบนี้มาให้เลย ในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่วันนี้คอนเทนต์ของพี่เอเนี่ย เราไม่ใช่แค่แกะกล่องอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะมานี่ชั่งน้ำหนักของการ์ดด้วยค่ะ พี่เอเนี่ยเห็นใน eBay นะคะ เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูใน eBay เนี่ย บางร้านค้านะคะ เขาบิดประมูลกันนะคะ ขายเนี่ย ก็คือจะมีการชั่งน้ำหนักของการ์ดในซองเนี่ย มาวางเลยว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วถ่ายรูปแล้วก็ลงขาย ซึ่ง เขาก็จะเขียนบอกว่าถ้าน้ำหนักของในซองนั้นเนี่ยมีน้ำหนักที่มากก็แสดงว่าการ์ดนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีเขาเรียกว่ามีการ์ดพิเศษอยู่ในนั้นนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้ลองมาชั่งน้ำหนักกันนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยมันเป็นจริงอย่างที่เขาว่ากันไหม ร้านนี้นะคะที่พี่เอซื้อเนี่ยคือร้านนัดการ์ดนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะ ตรงที่ว่าเขาจะทำการซีลนะคะ ซีลพลาสติกก่อนอีกหนึ่งชั้นนะ แล้วเขียนว่าห้ามแกะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวฟอยล์ที่มันห่อหุ้มอีกครั้งหนึ่งทำให้เราเนี่ยรู้ได้เลยว่าอันเนี้ยมันไม่มีการแกะออกมาแน่ๆนะคะ ถือว่าร้านนี้ดีมากๆ ถ้าใครอยากซื้อก็สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยนะคะ แล้วก็การ์ด promo ก็จะเป็นแบบนี้นะ กล่อง Starburst นะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีบอกให้เราอยู่แล้วว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมี สามสิบ แพ็คนะคะ แล้วในหนึ่งแพ็คเนี่ยมีด้วยกัน ห้า ใบด้วยกันนะ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักการ์ดกัน โอเค เป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะคะ เรามาชั่งแต่ละซองกันเลยนะ ซองนี้ได้เก้านะคะ เราแยกไว้เลย อันนี้เก้า อันนี้ได้แปด นี้ได้เก้า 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 นี่ได้เก้า อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าสมมติฐานนี้มันจะจริงไม่จริง ไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าพี่เอเห็นใน eBay อะค่ะ เขามีการขายตามน้ำหนักในเครื่อง เครื่องชั่งอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเขาขายเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปอย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็โพสต์ขายบน eBay แล้วเขาก็จะเขียนรายละเอียดว่า คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าการ์ดที่มันมีการ์ดฟอยล์อะไรแบบนี้ค่ะ น้ำหนักมันก็ต้องมากกว่าการ์ดปกติประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการมาชั่งน้ำหนักก่อน รู้สึกว่าน้ำหนักของเราได้กับแปดกับเก้ากรัมกันนะคะ โอเค อันนี้แปด เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเวลาเราเปิดกล่องแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าจริงหรือไม่จริงนะแปด นี่แปด นี่แปด เก้า แปด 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 เก้า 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 นะคะ เราจะได้ทั้งหมดสองกอง กองนี้น้ำหนักเก้ากรัมค่ะ กอง กองนี้น้ำหนักอยู่ที่แปดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่เป็นแปดก่อนนะว่า เอ่อ แปดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การ์ดเนี่ยมันจะมี มีอะไรบ้าง แล้วจริงไม่จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะ เดี๋ยวเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูซองที่หนึ่งกันดีกว่า ซองที่หนึ่งนะคะ เปิดอย่างเร็วเลย เปิดอย่างเร็วเลย โอเค ไม่มีนะคะ เราแยกไว้ ซองที่สองของเรา ว้าว โอเค มาแล้วค่ะ ไลชู ซองที่สาม ไม่มีนะคะ เทรนเนอร์ ซองที่สี่ โอเค ฟอยล์ ระยิบระยับระยิบระยับแบบนี้ เราได้ฟอยล์มาอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค ว้าว โอเค เราได้ เอลฟูนมานะคะ อันนี้น้ำหนักที่แปดกรัมนะ โอเค ว้าว โอเค เราได้ฟอยล์มาอีกหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้แปดกรัมนะคะ โอเค ซองสุดท้ายของแปดกรัมค่ะ โอเค เราจะเห็นว่าในแปดกรัมเนี้ยค่ะ เราได้ฟอยล์มานะคะ สามใบนะ ที่เป็นล่างหนึ่งนะคะ สามใบที่เป็นฟอยล์นะ แล้วเราก็ได้ตัวของ V นะคะ ไรชู ไรชูมาหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้เอลฟุนนะคะ เป็น V Star ที่น้ำหนัก เก้า กรัมกันดูนะ ว่า เก้า กรัมเนี่ย จะมีใบ Full Art เนี่ยกี่ใบนะคะโอเค เราได้ฟอยล์มาอีกหนึ่งใบแสดงทุกซองเนี่ยจะต้องมีฟอยล์หมดนะ ถ้า เก้า กรัมเนี่ย น้ำหนักต้องเยอะกว่าเดิม จริงด้วยค่ะทุกคน นี่ไง ฟอยล์ของงานวิจัยศาสตราจารย์นะคะ นี่คือ ได้ฟอยล์มาสองแล้วนะคะโอเค นี่คือดอกสวยมาก เก้า กรัมเราเปิดมาสามซอง ก็ได้ทั้งสามเลยนะคะ อืม อันนี้ไม่จริงแน่นอน อันนี้ไม่จริงแน่ๆ เพราะว่าอันนี้ไม่มีเลยนะคะ ฟอยล์ไม่มีว้าว ว้าว เซมินวีสตาร์ค่ะ เซมินวีสตาร์ ตอนนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือสมมติฐานนี้มันคือเรื่องจริง ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีไม่มี ว้าว อาเซอุส วี ค่ะทุกคน โอเค อาเซอุส วี โห สวยมากเลยค่ะ โอเค ได้มาสามแล้วนะ ว้าว โอเค นี่ก็เป็นฟอยล์นะคะ สวยงาม โอเค นี่ไม่มีนะคะ ว้าว ชึ้ง โอ้ เนโอแลนด์วีค่ะ นี่คือน้ำหนักที่ เก้า กรัมนะคะ ว้าว นี่คือ ไม่มีฟอยล์มาด้วย สองซองสุดท้ายค่ะ เราจะได้ อาร์เซอุส V Star ไหมนะคะ ว้าว ลิซาดอนค่ะ ว้าว ได้ลิซาดอนมานะคะ นี่ สวยมาก ต่อไปซองสุดท้ายของเรานะคะ ซองสุดท้าย ใบสุดท้ายของเรา โอเค ก็เป็นฟอยล์ใบนี้ เรียบร้อย ทุกคนคะ อันนี้คือน้ำหนัก เก้า กรัมนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราได้ฟอยล์ที่เป็นการ์ดนะคะ พื้นฐานแล้วก็ล่างหนึ่งล่างสองเนี่ยสี่นะคะ แล้วก็มีเทรนเนอร์เนี่ยหนึ่งนะคะ ก็เป็นทั้งหมดห้าใบนะคะ แล้วเราก็ได้ตัวของ Full Art นะคะ ได้ Full Art มาทั้งหมดเนี่ยห้าใบเช่นกันนะคะ มีลิซาดอนนะคะ เนโอแลนด์ มีอาเซอุสนะคะ พระเอกของเรานะคะ มีเซมินวีสตาร์ และก็ดอนคาราสึนะคะอีกหนึ่งใบ โอเค ถือว่าสำหรับพี่เอนะคะ สมมุติฐานนี้เนี่ยในการชั่งน้ำหนักนะคะ ถ้าซองไหนน้ำหนักมากก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้การ์ด rare full art แบบนี้นะคะ พี่เอถือว่าสมมุติฐานนี้ใช้ใช้การได้จริงๆค่ะ เรามาสรุปกันดีกว่านะคะ กล่อง Starburst นะคะ รอบนี้กล่องนี้ที่พี่เอซื้อจากร้านนัดการ์ดนะคะ ใน Shopee เนี่ย พี่เอได้ผลของการ์ดออกมาโอ้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ สวยมากเห็นไหมคะ ว่าพี่เอได้ตัวของฟอยล์นะคะ ที่เป็นตัวพื้นฐานมีทั้งล่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ล่างสองนะ ได้ครบทุกพลังงานเลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของงานวิจัยของศาสตราจารย์ก็เป็นฟอยล์เหมือนกัน แล้วก็พี่เอได้ในส่วนตรงนี้นะคะทุกคนนี่ full art เนี่ยพี่เอได้มาทั้งหมดแน่ได้ลิซาดอนมาด้วยนะคะ พี่เอได้ตัวของอาร์เซอุสนะคะ พระเอกของเราเนี่ยเป็น V มาด้วย แล้วก็ได้ V Star เนี่ยมาทั้งหมดสองใบนะคะ ถือว่ากล่องนี้เนี่ย work มากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติฐานที่เขาบอกว่าให้เราชั่งน้ำหนักนะคะ ในส่วนของซองเนี่ย เพื่อจะได้รู้ว่าซองไหนที่มีน้ำหนักสูงที่สุดเนี่ย ซองนั้นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้การ์ดนะคะ ที่เป็นฟอยล์เป็นมีการ์ด rare อยู่ในซองเนี่ย พี่เอบอกได้เลยสมมุติฐานนี้ใช้การได้จริงๆค่ะ